ລາວໄທ ພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັດສົ່ງວ່ອງໄວ ສັ່ງງ່າຍ ປອດໄພເຖິງໜ້າບ້ານທ່ານແນ່ນອນ ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈຸດຮັບຝາກບໍລິການສັ່ງເຄື່ອງອອນລາຍເນາະ ພູນສະຫວັດຂົນສົ່ງດ່ວນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເນາະ ວ້າໂທ້ ມາພົບພໍ້ກັນຕອນເຊົ້າໆ ສຽງລົດສຽງລາງແຕກຕ່ຳໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ເຊໂນເນາະ ເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບເຈີກັນກັບບ່າວຈັນອີກແລ້ວເນາະ ສຽງແບບແຫ້ວໆແຫ້ງໆແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເປັນຫວັດເນາະ ສຽງຫາຍ ມື້ຄືນນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເຈັບຄໍ <laughs> ຫົວລົມໜາວເນາະ ເດືອນ 11 ຫົວລົມຕ້ອງ ເດືອນ 12 ຫົວລົມຕ່າວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າໜາວແລ້ວ ເປັນໄຂ້ເປັນຫວັດບັດທີນີ້ ໂອ້ຍ ມູກຕັນຫຼັງຢູ່ເນາະ ສຽງອອກທາງປາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເອົາເນາະ ກະຕັດພາບມາບັດທີນີ້ກະສຽງລົດສຽງລາງ ແລ້ວກະບັນຍາກາດແບບສີລົມໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຕອນທ່ຽງໆມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະພາພີ່ພານ້ອງມາຢູ່ພີ້ເດີເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພູນສະຫວັດຂົນສົ່ງດ່ວນເນາະ ໄທລາວ ປອດໄພເຖິງໜ້າບ້ານທ່ານແນ່ນອນ ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ໝຸ່ງນີ້ບໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂົນສົ່ງເນາະ ພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄທລາວເນາະ ທຸງໄທທຸງລາວ ແລະ ຕ່າງປະເທດຢູ່ນີ້ເລີຍ ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ເອົ້າ ບ່າວຈັນມາຢ່າງນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ມານຳສະເໜີໂຕຢູ່ຂົນສົ່ງ ຄືຊິມີຂອງສົ່ງໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຈັດສົ່ງຂ້າມແມ່ນ້ຳຂອງໄດ໋ເນາະ. ກະຈັກຊິຢູ່ຈັງຫວັດຫຍັງເມືອງຫຍັງ ມາລຸ້ນມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່າວຈັນຊິມີຂອງດີ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ນີ້ ໂອ້ ເນາະ ຊິບໍ່ໂດນທົດສອບພຸ້ນເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງໄປເບິ່ງມາ ຈະບໍ່ແມ່ນນີ້ບໍ່ຈັກເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນຖົງຢາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ບໍ່ແມ່ນຈັດສົ່ງຂອງຜິດກົດໝາຍແຕ່ຢ່າງໃດເດີເນາະ. ຄືໃນນີ້ຊິເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີທາງພີ່ໃຈດີເພິ່ນທ່ານໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຄລິບຂອງບ່າວຈັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ວານມື້ກ່ອນນັ້ນແຫຼະເນາະ ໄດ້ກິນບ້ານຢາຂອງທາງອ້າຍພັດບ້ານສາມນາງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
นิ้วออกว่าซั่นเนาะ บัดทีนี้ ทางพี่เพิ่นก็เลยเห็นแล้วก็โอ้อยากได้ ปิ่นปัวมาหลายผ้าหลายปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ขอ บูชานำแหน่ว่าซั่นเนาะอยากได้เด้ว่าซั่นไปกินลองเบิ่ง ไปถามทางอ้ายพัดเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเบิดพี่น้องเอ้ย เนาะจักสิเฮ็ดจังใดบาดนี้ ทางบ่จันก็ได้รับปากทางเอื้อยเพิ่นแล้วว่าสิ ขอให้ว่าซั่นเนาะ ก็เลยพี่น้องเอ้ยวิวิน ส่วนตัวที่ว่าจัน บูชามานั่นแหละ เนาะ ก็ถือว่าได้บ่น้อยบ่หลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า 3-4 หัว เนาะพอได้ให้เอื้อยเพิ่นไปต้มจัก 4-5 หม้อก็ยังดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเนาะของดีมีหน่อยพี่น้องเอ้ย เอากะขั้นตอนแรกก็อาจารย์ก็ต้อง มีที่อยู่เนาะ ที่อยู่จากฝั่งไทย เพราะว่ามันต้องเป๊ะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ส่วนสิฮอดง่ายฮอดดายส่ำใดนี่บ่จันยังบ่ทันฮู้เนาะบ่เคยส่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ย นี่อาจสิเป็นเคสแรกที่ว่าจันส่งของลงฝั่งไทยเนาะเอาจักสิฮอดหรือบ่ฮอดจังใดมาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยภายในพุ่นแหละเนาะเอาที่อยู่ก่อนแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย เนาะเบิ่ง บ่แม่นลืมมันว่าที่อยู่เพิ่นแล้วไปจักกันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นทักมาทาง LINE เลยพี่น้องเอ้ย โอ้นี่เด้เนาะ มาจากจังหวัดหยังเนาะนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ ก่อน ชื่อ สิริ ทลาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้านป้าตา ร้าน ป้าตาปุ 79 ม.3 ถนน แสง ประเทือง ตำบล ท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ ส่งไปสกลนครไกลบ่สกลนคร
ว่าเด้อ
สกลนครมันต้องผ่านทางไหนพี่น้องเอ้ยสกลนครมันจะไปทางพุทธบ่เยื้องๆไปทาง เวียงพุ่นบ่ ว่าเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> คอมเมนต์มาบอกว่าจันนี่เด้อสกลนครอยู่อันมุมใดของไทยเนาะพี่น้องเนาะทั้งอีสานใต้หรือว่าอีสานเหนืออันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า ทางใด พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าให้ฝาก มาตามที่อยู่นี่เด้อว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอากะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยส่วนกล้องส่วนหยังเพิ่นก็สิมีบริการข้างในเนาะ เอามาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะขั้นตอน สิ แพงบ่สินั่นบ่ส่ำใดไปเบิ่งนำกันไปพี่น้องเข้าเบิ่ง โอ้เนาะลืมเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเช็คของเบิ่งก่อน โอ้ผักแบบนี้ยันซุ่มเสี่ยงมัน แตกได้นี่เนาะ
แม่นแล้ว
เขาต้องหาแนวกำบังให้เพิ่นก่อน
เดี๋ยวเฟืองเอาเฟืองข่อยบ่
อย่างนี้ ใช่
เดี๋ยวเฟืองข่อยมาอยู่
โอ้เพิ่งโอ้พี่น้องได้บ่นี่เนาะเจ้าว่าเพิ่น ตรวจบ่ผ่านมาจักอันนี้พี่
เอาเฟืองส่งข้ามประเทศกันเด้อ
เอาเพื่องหน้าเมบ่จันเองได้นี่พี่น้องเอ้ย เนาะเอา เห็นทางไอ้พัดเพิ่นเอาโนนงิ้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ โนนงิ้วอันหุ่มห่อ มื้อนี้ว่าจันเอาเพื่อง <laughs> ย่านว่าเพิ่นเฮ็ดแตกนะเนาะ ย่านมันมีสิ่งของที่ว่าเต็งเพิ่นเลยมันย่านมันแตกนะพี่น้องเอ้ยเฮาเอาเครื่อง ห่อก่อน ให้กว่าส่งคือส่งยาพี่น้องเอ้ยเนาะมัน บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ถุงกับถุงสีเขียวคือครับเนาะ ไป
สกอตเทปพันบ่ได้คือเลย
<laughs> เอ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิใส่กล้องให้เนาะอีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยไปเนาะ
ผงสบู่หมี
ไปพี่น้องเอ้ยโอ้สบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีอันนี้เปิดห้านได้บ่นี่เปิดแล้วเนาะ
คนชมใส่เกือบเข้ามาโลกบ่ต้องป๊อต
โดยโอ้นึกว่าสิปลดเกิบพี่น้องเอ้ย
บ่
โดย โตอันนี้ก็เข้าของเพิ่นเตรียมจะส่งได้นี่เนาะ โดย
เครื่องออนไลน์เฮาตัวนี้
เครื่องออนไลน์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เลย
โตพอดีมื้อนี้ทาง บ่าวจันเนาะขออนุญาตเด้อเอิ้นเอื้อยเด้อเอิ้นหยังเนาะนี่เนาะ
เอื้อยก็ได้
เอิ้นเอื้อยเนาะขออนุญาตเอิ้นเอื้อยเด้อ
โดย
<laughs> มีของจะฝากไปไทยเนาะ เป็น หว่านหักไม้หักยานี่ได้อยู่บ่
ฝากได้
ได้เนาะ
โดย
โอ้โดยจักประมาณจักมื้อฮอด
อ่ะ1 อาทิตย์
ประมาณ
7 มื้อ
7 มื้อเนาะโอ้ถือว่าใช้เวลาโดนเติบซะพี่น้องเลยเนาะ
โดน
โดยอันนี้มันต้องมี
แอบใส่
แอบใส่เนาะ
เจ้าต้องใส่แอบซื้อแอบก็ได้
อ๋อต้องใส่กล่องก่อนเนาะโอ
ซื้อแอบนำบ่
้
ได้โดน
<laughs> ต้องได้ซื้อแอบอีกได้พี่น้องเลย
บ่ได้ให้มีเลยแต่เป็นซื้อ
โดย ขอโทษเด้อที่ถามนี่บ่เคยมาส่งจักเทื่อใด
โดยบ่เป็นหยังใส่แอบได้ฝากได้
โดยลองเบิ่งเนาะ
เริ่มต้น
เป็น
155 บาท
155 บาทโดย
มาเอาแก๊สใหญ่ก็ได้
โอเค ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึงเนาะ
เริ่มต้น155 บาทฝากก็ได้
โอ้เริ่มต้นขั้นต้นพี่น้องเลย155
เริ่ม
บาท
แม่
เนาะอันขออนุญาตถามแน่อันนี้รับส่งฮอด
ทั่วประเทศไทย
หรือว่าต่างทวีปได้บ่ แบบว่า
หับแต่ไทยอย่างเดียว
โอ้หรือว่าสหรัฐอเมริกาอยู่
เวียดบ่ได้
ยุโรปพูดได้บ่
บ่
อันนี้บ่ได้เนาะ
มีอีกอยู่เวียง
อ๋อ
เขาหับ
โดยนึกว่าทั่วโลกเนาะบ่แม่นเนาะ
โดยมีแต่ไทยอย่างเดียว
อ๋อมีแต่ไทยกับลาวพี่น้องเอ้ยมานี่เด้อเนาะ
โดยแม่นกับ ส่งภายในและต่างประเทศกับลาวไทยกับลาว
โดยพี่น้องเอ้ย
ใส่เลยเนาะฝากเลยเนาะ
<laughs> โดยใส่ตามนั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห่อจบเบียร์เลยเนาะโอเคเนาะ
โดยก็เอาบ่จันเอาเฟืองใส่เมื่อกี้นี่ย่านว่าเพิ่นแตกเพิ่นหยังค่ะคือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่า อันทมอย่างดีแหละ
เป็นแค่สมุนไพรพื้นเมืองเนาะ
แม่น
บ่ได้มีหยัง
ประเภท
บ่แม่นเหล็กเด้
คือ <laughs> บ่มีพี่น้องกันรับรองเนาะอันนี้ช่องว่าจันถ่ายลงไปนี่
บ่มีแนวผิดกฎหมายติ
พี่น้องเพิ่นรับชมทั่ว ประเทศทั่วโลกเนาะ ปลอดภัยปลอดภัย <laughs> แบบมีจำกัดบ่อันเอ้ยแบบว่าสิ่งของนี่นะเฮามีจำกัดบ่แบบว่าเฮาห้ามนั่นห้ามนี่สินะ
ตะกี้ ห้ามเดี๋ยวนี้
โดย
ตะกี้ห้ามทุกอย่างตอนเราเปิดใหม่เดี๋ยวนี้ห้ามคือ ห้ามพวกยาเม็ดเนาะ
ยาเม็ด
ครีมปรุง
ครีมปรุง
ทุกชนิด
อ๋อ
เดี๋ยวนี้หับส่วนหลายหับเป็นเสื้อผ้า
โดย
เอกสารหวานยาแบบนี้ได้
อ๋อ
ยาก็ตะกี้หับยาสูบยาโน่นนั่นนี่เดี๋ยวนี้ยาสูบก็บ่หับแล้ว
อ๋อเพิ่นเวลาเพิ่นตรวจเพิ่นหยังได้มาแล้วมันยากเนาะ
มาเครื่อง ไม่เห็นภาษีบ่ให้หับเดี๋ยวนี้แบบระเบียบหน่อยหนึ่ง
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ยเป็นพวกของดิบของแห้งของซอยจุซอยหยังที่ได้บ่
ระเบียบหลาย บ่ได้
<laughs> บ่มัน
หลายคนได้ยังว่าหาเป็นเฮ็ดเป็นหยังค่ะบ่ได้หับเพอมันโดนเฮาย้านเครื่องลูกค้าเสียหายเนาะ
อ๋อ ย้านมันเน่าในกรณีที่ว่าเพิ่นเสียเนาะ
ถ้าสิ้นแห้งซีนมาอย่างดีก็ได้
อ๋อโดย
มื้อเช้านี้เขายังมาถามถ้าข้าวสาร50โลก็เลยแนะนำให้ซื้อเอาทางนั้นเพราะมันแพงเด้
ว้าเนาะ
มันแพง
ถ้าภาคข้าวสารข้าวไหม้บ้านเฮานี่สิเอาไปทางไทยพู้
โดย
ป๊าโจ้พี่น้องเอ้ยมันก็
มันแพงค่ะ
เพิ่นสร้างตามกิโลเลยตัวนี้เนาะ
แม่นคันแบบนี้ใครแน่หวานยาหรือว่าเอกสารของที่มันจำเป็นเนาะ
โดย
หรือว่าผ้าเสื้อคงเสื้อแขนเสื้อคงเสื้อผ้าอิหยังหั้นนะ
โอ้ได้ซะพี่น้องเอ้ยเอาเนาะขั้นตอนในการ
ได้ ฝากชื่อเจ้า
ภาค ต้องเป็นชื่อข่อยเนาะ บ่าวจัน
เบอร์โทร
020 980 12087โอเคเนาะ
เรียบร้อย
อันนี้เฉพาะคนภาคนี่ซ้ำนี่ก็ได้เนาะ
แม่นแล้วก็เอาที่อยู่ทางฝั่งไทยมาให้เรา
โอ้โอเคบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ค่าฝากเสียอยู่พี่เลย
อ๋อ
ไปพุ่น หับ
เสียอยู่พี่เลยก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นผากค่าส่งค่าหยังมานำบ่จันเรียบร้อยทางนั้นไปมีแต่เรารับอย่างเดียว
หับอย่างเดียว
รับอย่างเดียวโอเค
บ่ได้จ่ายหยังเลย
แม่นเนาะโอเค โดย อ้าวเนาะโอ้ยอ่านภาษาไทยบ่อยากเป็นปานใดแดบาดนี่พี่น้องเอ้ย มันอยากหลายอยู่ได้เอื้อยเอามิกน้อยกว่านี้ได้บ่
ส่ง ทางแกะ 10,000 ກີບ <laughs> ມີຂຽນໃສ່ຢ່າລືມ
ໂດຍ
ເຈົ້າຕ້ອງເອົາເຟສເຮົາສົ່ງມາ ສົ່ງທີ່ຢູ່ມາທາງ Messenger
ນີ້ເນາະ.
ເອີ ຄັດລອກແລ້ວສົ່ງມາ ເອົາເຟສກັນກ່ອນເດີ ແລກເຟສ.
ດຽວວ່າໃຫ້ບ່າວຈັນຂຽນກໍໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ສົ່ງມາແບບນີ້.
ສົ່ງມາຊີ້ແຫຼະ ຊິເອົານັ້ນເປີະເລີຍບໍ່?
ເຮົາຊິໃຫ້ລູກຊາຍເຮົາພິມມາ.
ພິມແຫຼະ ຊິປິ່ນເລີຍເນາະ ຊິແປະຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ
ຕົວນີ້ເຮົາສົ່ງໃຫ້ເຈົ້າກັບຫຼັງ.
ໂອເຄ ຢ້ານວ່າມັນບໍ່ຖືກເນາະ. ໂດຍ ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວເຮົາແລກອັນນັ້ນກັນກ່ອນເນາະ. <laughs> ອີຫຍັງກ່ອນນີ້?
ຈອຍ ເພັດສະຫວັນ.
ອັນລາຍບໍ່? ອັນແອັບບໍ່?
ເຟສ ເຟສ ເຟສບຸກ ໂດຍ. ຕົວລາວ.
ອ້າວ ໂດຍ ອັນນີ້ບໍ່? ອັນຜູ້ງາມໆນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ຈອຍ ເພັດສະຫວັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື່ເພິ່ນ. ໂອເຄ ແປັບໜຶ່ງເນາະ ປຶບ ປຶບ ໜຶ່ງເດີເນາະ ໃຊ້ເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາສີອັນເຊົ້າໆແດ່ມື້ນີ້ເນາະ ກະບໍ່ແມ່ນເຊົ້າໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຊິທ່ຽງໄດ້ເນາະ. <laughs> ເອີ
ນີ້ເຈົ້ານະ.
ໂອ້ ນີ້ແຫຼະເນາະ. ແປັບດຽວ ອາຈານຄັດລອກກ່ອນເນາະ ແປັບໜຶ່ງບ່າວບຸນ. <laughs> ໂອເຄ ສົ່ງໄປແລ້ວເນາະ ຕາມນັ້ນເລີຍເນາະ ທີ່ຢູ່ ຊື່ສິລິນທະລາບໍ?
ໂດຍ.
ຈິງໂກ້ ຮ້ານຄ້າຕາປຸ 79 ໝູ່ 3
ໂດຍ ໂອເຄ
ຖະໜົນແສງປະເທືອງ ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕຳບົນທ່າແຮ່ ອຳເພີເມືອງ ຈັງຫວັດສະກົນນະຄອນ ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕາມນັ້ນເລີຍ ລາຍລະອຽດເນາະ. ມີແຕ່ລໍບັດນີ້ເນາະ ມີແຕ່ລໍທາງອັນເອື້ອຍສົ່ງໃບບິນເນາະ ໃບເສັດບໍ?
ແມ່ນ ໃບບິນເຮົາສົ່ງໃຫ້ຕຳຫຼັງ ມີແຕ່ຈ່າຍເງິນໃຫ້ກໍຮຽບຮ້ອຍ.
ໂອເຄ ປະມານນີ້ເທົ່າໃດເນາະ?
155 ບາດ.
155 ບາດ. ຖ້າຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນແລ້ວຕ້ອງໄດ້ເສຍອີກບໍ່?
ບໍ່ ຮັບຢ່າງດຽວ.
ຮັບໄປຢ່າງດຽວເລີຍ.
ສົ່ງໃຫ້ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ເບີໂທເດ້ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂອເຄ ສາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະຝາກເດີເດີເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ດຽວຈ່າຍຄ່າເສຍຫາຍເພິ່ນກ່ອນ. ເປັນເງິນກີບເທົ່າໃດດຽວນີ້ເນາະ? ບໍ່ມີເງິນບາດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ. <laughs>
1 5 0 100,000 ກີບ.
100,000 ກີບເນາະ.
ບວກ 10,000 ເປັນຄ່າແກັສ.
ໂອເຄ
110,000
110,000.
โดยสพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดี 155 บาท
55 บาท
เป็นเงินกีบ 100,000 เดี๋ยวว่าจันเอาให้เพิ่มเลยเนาะเพื่อเร่งมือให้เพิ่นก็ได้กันหน่อยหนึง
100,000 กีบ หลาย
<laughs> จ่ายใต้โต๊ะแล้วพี่น้องเอ้ย
หลายคือตู้ทอนเลย
<laughs> โดยบ่เอาให้พิเศษเลยเนาะ
เอาไปดึง
โดย
เอาไปดึงพอ
บ่เอาให้เนาะน้ำใจได้กันเด้อเนาะโดย
ขอบใจเด้อ
อันเลี้ยงสู้สลายนั่นแม่นหยังอันน่ะ
อันนี้เฮาขายสบู่
บ่สบู่ดีหยังก็
สบู่เด้สบู่แม่ตา ขายสบู่แล้วก็ขายครีมอยู่ว่างๆแล้วก็เฮ็ดโน่นนั่นนี่แหละ
อ๋อ มันเป็นเกี่ยวกับหยังสบู่ตัวนี้
อันนี้มีพี่น้องอยู่ไทยเพิ่นส่งมาให้เฮาขายเฮาก็ขายเฮาได้
อ๋อ
ดีหยังเลย
มันดีหยังหน้าขาว
โดย
ไร้สิว
ประมาณนั้น
โอ้เบิ่งหันพี่น้อง
ใช้สบู่แล้วก็ครีม
ถ้าสมมุติว่าหน้าเป็นสิวคือข่อยใช้ก็ได้บ่
ได้
ถ้าใช้ไปแล้วมันหน้าเละเข้ากว่าเก่าเฮ็ดได้
บ่ได้ คันเอาไปตากแดดมันจังแล
<laughs> ก้อนเท่าใดอันนี้เนาะ
ก้อนหนึ่ง เว้ยเข้ากันละ
โอ้มันมีสมุนไพรคล้ายๆกับของเฮาส่งไปมื้อนี้เลยเนาะ
แม่
ขี้มิ้น ทางเอื้อยเพิ่นก็
ขาย
รับขายออนไลน์เนาะ
ขายออนไลน์ส่งทั่วประเทศลาว
โอ้โดย
เด็กก้อนหนึ่ง93ค่ะ
แพงเอาโจ๊ะไว้ก่อนซะ <laughs> เนาะถือว่า จบเนาะซำนี้เนาะ
โดย
ดักการก็บ่ยากพี่น้องบ่ยุ่งบ่ยากเนาะแต่อย่างใดขอเพียงมีที่อยู่ ของผู้ที่รับเนาะแล้วก็แพ็คของให้เป็นระบบระเบียบแต่กฎระเบียบเพิ่นก็สิคือทางเอื้อยเพิ่นบอกเมื่อกี้นี่เนาะ ห้ามพวกประเภทยาสูบยาเป็นเม็ดเป็นอย่างนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่ได้แล้วก็ของดิบเนาะของที่ว่ามันเสียง่ายนะเพิ่นบ่รับพี่น้องเอ้ยรับแต่จะประเภทของแห้งเนาะ ย่านมันเสียของลูกค้าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยก็ไปรับเวลาก็ประมาณ1อาทิตย์เนาะ
โดย
1อาทิตย์พี่น้อง1อาทิตย์ฮอดเด้อเนาะก็ ส่งเรียบร้อยเด้อพี่เนาะบ่าวจันส่งให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยรอรับได้เลยเนาะจากจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าครั้งแรกว่าจันก็ได้ยังบ่เคยส่งจักเทื่อเนาะ กักสิฮอดบ่ฮอดหรือว่าจังใดเนาะไปแล้วก็ต้มกินเบิ่งเด้ออ้ายเด้อ รายละเอียดบ่าวจันบอกในคลิปนี้เลยก็ได้เนาะไปแล้วผ่าน เนาะ ผ่านเป็น7ผ่าน หม้อหนึงพี่น้องเอ้ยต้ม2เทื่อเนาะกิน เวลาเฮาต้ม2เทื่อแหละ หม้อสุดท้ายนะเฮาย่ำตัวบ้านกินเลยก็ได้ทางไอ้พัดเพิ่นบอกว่าซั่นเนาะเฮาเคี่ยวกินน้ำเพิ่นเลยก็ได้ เซาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ แล้วแต่ ຄວາມເຊື່ອເນາະ ບາງຄູ່ບາງຄົນເພິ່ນກິນກະເຊົາວ່າຊັ້ນ ຖ້າບ່າວຈັນກິນໄດ້ອອກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນິ້ວອອກເນາະ. ອັນນີ້ກະບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໂປຣໂມດໃຫ້ທາງບ່າວພັດເພິ່ນໄດ້ ກະຖືວ່າລາວກໍນັບຖືມາຫຼາຍແລ້ວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກະດ້ວຍຄວາມຢາກດີຢາກເຊົາເພິ່ນກໍໄດ້ກິ່ງກາງໂທຫາຂ້າມນ້ຳໂຂງມາເລີຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈເດີທາງເອື້ອຍເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຄືກັນ
ໂດຍ ຂອບໃຈ ຫຼາຍໆເນາະ. ຂົນສົ່ງຫຍັງເກາະນີ້?
ພູນສະຫວັດ.
ພູນສະຫວັດເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຢູ່ເຊໂນເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ຖ້າໄປບໍ່ຖືກມາບໍ່ຮອດ ຈອດບໍ່ເຖິງ ໂທ ມີເບີໂທບໍ່?
ມີເບີໂທ.
ໂດຍ ບອກແດ່.
ເບີໂທເຮົາ 9913 7474.
ເອົາໃໝ່.
9913 7474.
ໂອເຄເນາະ ບໍ່ຈັກ ບໍ່ລືມ ບໍ່ ຟັງບໍ່ທັນ.
ອັນນັ້ນຂຽນເຂົ້າພູນສະຫວັດ ແລ້ວກໍມີທຸກສາຂາທົ່ວປະເທດລາວ.
ອໍ
ອັນນີ້ເຊໂນຍັງມີຢູ່ສະຫວັນອີກ ວຽງຈັນ ປາກເຊມີໝົດ.
ວຽງຈັນ ປາກເຊ ສະດວກທາງໃດ ຝາກທາງໃດກໍໄດ້ເນາະ. ອໍ ໂດຍ ເອົາ ຝາກອັນຂົນສົ່ງເພິ່ນແດ່ເດີ ໄທລາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພູນສະຫວັດເນາະ ມີທຸກສາຂາ ວຽງກໍມີ ປາກເຊກໍມີວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ໄປຊະເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ໂດຍ ເອົ້າ ຊື້ກ້ວຍ
ຍັງມີດຽວຊື້ແດ່ ກິນນຳລົດນະ.
ເອົ້າ ໃຫ້ກິນຊື່ໆບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຮະ ເອົາມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າຂາຍກ່ອນ ມື້ໜ້າຈະກິນຊື່.
ບີເທົ່າໃດອັນນີ້?
ເອົາ 7000 ກໍໄດ້.
ໂອ້ ໂດຍ
ໃຫ້ຕິບເຮົາບັກຫຼາຍ.
ໂດຍ
ຂອບໃຈເດີ.
<laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ເຜື່ອໄວ້ເດີ ກີ້ນີ້ເວົ້າ 7 ຫາ 10 ມື້ເນາະ ແຕ່ເຮົາຊິນຳເຄື່ອງໃຫ້ໄວໆ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຄື່ອງຊິອອກຫັ້ນ.
ເອົ້າ ນີ້ແຫຼະ ບ່າວຈັນ ສາເຫດທີ່ວ່າຈ່າຍໃຕ້ໂຕະເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງ ຢ່າໃຫ້ມັນຮອດໄວໆ.
ບໍ່ ເຮົາເລັ່ງບໍ່ໄດ້.
ໂອເຄ ໂອເຄເນາະ.
ເຮົາເລັ່ງພາສີບໍ່ໄດ້ ເຄື່ອງອອກວັນອັງຄານ ແລະ ວັນສຸກ. ໂອເຄ ແຕ່ເຮົາບໍ່ສາມາດເລັ່ງເພິ່ນໄດ້ ມີແຕ່ເຮົາຝາກໄປຕາມຂັ້ນຕອນ.
ແມ່ນ ເອົາຕາມຂັ້ນຕອນນັ້ນແຫຼະເນາະ ປອດໄພທີ່ສຸດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ບໍ່ວ່າກັນເນາະ ລໍແດ່ເດີອ້າຍເດີ ປະມານ 7 ຫາ 10 ມື້ເນາະ ໄດ້ຮອດແນ່ນອນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ເທົ່າໃດກໍອັນນີ້?
7000 ກໍໄດ້ ໃຫ້ 10,000 ກໍໄດ້ ເຄີຍ.
ເອົ້າ ຊ່າງວ່າແທ້.
ໃຫ້ລາກໍໄດ້.
<laughs> 7000 ກໍໄດ້ 10,000 ກໍໄດ້.
ໃຫ້ຕິບເລີຍ 3000
ໂອ້ຍ ເບິ່ງຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິ່ງເລີຍ ເປີດທີ່ໜ້ອຍເດີ.
ໃສ່ເອົາເນາະ ດຽວ ໂອ້ ກ້ວຍ ກ້ວຍຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນ ເອີ້ນກ້ວຍຫຍັງອັນນີ້?
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ກ້ວຍນ້ຳ.
ກ້ວຍນ້ຳ. ໂອ້ຍ ນຶກວ່າກ້ວຍບົກ.
ເຮງໆເດີ. ເດີນທາງປອດໄພ
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ກ້ວຍຫວີດຽວກໍຂາຍ ລາວກໍໃຫ້ກິນຊື່ກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າ
ເນາະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເນາະ ຮຽບຮ້ອຍ ທາງບ່າວຈັນກໍມາມອບຫວ່ານ ມື້ນີ້ສົ່ງຫວ່ານເນາະ ສົ່ງຂ້າມປະເທດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍນີ້ແຫຼະເດີເນາະ ທາງໃຕ້ທາງໄກ ຖ້າໄປບໍ່ຮອດຈອດບໍ່ເຖິງ ເພິ່ນມີເບີໃຫ້ຢູ່ເມື່ອກີ້ນີ້ ຟັງທັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທຸກສາຂາ ວຽງກໍມີ ປາກເຊກໍມີເນາະ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຄົບທົ່ວປະເທດວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະໂດຍສ່ວນໂຕບ່າວຈັນກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຝາກຈັກເທື່ອ ດຽວກະລຸ້ນກັນເນາະ ກະລໍແດ່ເດີພີ່ເນາະ ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະອັນນີ້ກະວີວິນຂອງບ່າວຈັນໃຫ້ເອງໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງ อ้ายพัดเพิ่นเบิด ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายพัดเพิ่นก็อยากวี่อยากวิ่งอยากให้สู่คู่สู่คนอยู่ ยังมีหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่อยากได้เนาะ ป๊าโธ่ กะหลาย หลายแฮงพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย แสบแก้วหูเจ้าๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็สิขอจบคลิปนี้ไว้พຽงส่ำนี้ก่อน พ้อกับบ่าวจันอีกคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ถ่ายทำบรรยากาศการส่งข้าวส่งของข้ามประเทศ พี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง สะเพาะไทยลาวเท่านั้นเนาะ ข้ามทวีปข้ามพรมแดนอื่นแม่นบ่ได้ ต้องได้ไปอีกจุดจุดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกจุดฝากของข้ามทวีปพี่น้องเอ้ย อยู่พุ้นเนาะ สะหวันนะเขตตัวนั้นพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอบบุญขอบคุณทางพี่หลายๆ เนาะ ที่อยากดีอยากเซา และก็อยากติดตามทางช่องของบ่าวจันพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งชม โดย <laughs> ก็ฝากคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากคอมเมนต์ และก็สร้างสรรค์เข้ามา อยากให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปแบบใด หรือว่าอยากให้ช่วยเหลือแบบใด แนะนำได้เสมอพี่น้องเอ้ย บ่าวจันยินดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน โอ้ย ก้วยบีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก้วยก็เหี่ยวคือคนขายซ้ำ โอ้ย โดย เว้าหยอกเด้อ เว้าหยอกเด้อ โดย เจ้า โดย ขอบใจ โอ้ โดย